สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Kanyapach P. พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการหอผู้ป่วยศัลยกรรม ศัลยกรรมกระดูกและข้อหญิง โรงพยาบาลแหลมฉบัง วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการบริหารข้อไหล่ในผู้ป่วยหลังผ่าตัดเต้านมค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดเต้านม อาจจะมีความรู้สึกเจ็บตึงบริเวณแผลที่ผ่าตัดได้ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแขนข้างที่ผ่าตัดลดลง ส่งผลให้เกิดการยึดติดและจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่แขนข้างที่ผ่าตัดได้ค่ะ ผู้ป่วยจึงควรบริหารข้อไหล่อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันการเกิดภาวะดังกล่าว โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ ให้บริหารข้อไหล่ท่าละ 10 ครั้ง วันละ 3-5 รอบ ท่าที่ 1 นำมือทั้งสองข้างประสานกัน ยกขึ้นเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆยกลงค่ะ ท่าที่ 2 กางแขนพร้อมหงายมือขึ้น หลังจากนั้นกางแขนขึ้นแนบหู แล้วค่อยๆยกลงค่ะ ท่าที่ 3 เอามือประสานกันที่ด้านหลัง ค่อยๆเลื่อนขึ้นให้สูงที่สุด นับ 1 ถึง 5 แล้วค่อยเลื่อนมือลงค่ะ ในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการบวมของแขนและมือข้างที่ผ่าตัดได้ ผู้ป่วยสามารถจัดท่านอนหงาย เอาหมอนรองแขนและมือข้างที่ผ่าตัดให้สูงกว่าระดับหัวใจเล็กน้อย แล้วกำแบมือสลับกัน 3-5 นาที จะช่วยลดอาการบวมของแขนและมือข้างที่ผ่าตัดได้ค่ะ